สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาที่ ราชบุรีที่นี่พรชัยฟาร์ม วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูมาชม ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่พี่น้องนี่คือเจ้า ทอมมี่พี่น้องครับ นะฮะ ดูนะครับ โอ้โห นี่เป็นแบบ ปล่อยๆแล้วนะครับไม่ได้อัดไม่ได้อะไรเลยเพราะว่า ไม่ได้ทำน้ำเชื้อแล้วไม่ได้รีดน้ำเชื้อแล้วนั่นเอง แต่ว่า ตัวจริงอยู่ที่นี่แล้วลูกหลานของเขาเนี่ยล้วนแต่มีชื่อเสียงล้วนแต่ขายได้ราคา
เป็นได้แกรนด์แชมป์จาก ได้แกรนด์แชมป์จากสุรินทร์
เนี่ยฮะ พี่น้องดู นี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับ ใหญ่ๆหนาๆย่นๆนี่คือทอมมี่นะครับ ของจ่าหมายพี่น้อง นี่คือตัวจริงเสียงจริงแหละพี่น้องนะฮะยังมีชีวิตอยู่นะครับยังมีลมหายใจอยู่พี่น้อง นะฮะผมให้ดูใกล้ๆนี่ครับ นี่แหละฮะที่เขาบอกว่าลูกทอมมี่ลูกทอมมี่ตัวนี้แหละพี่น้องคือเจ้าทอมมี่นะฮะ เฮียตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับเฮีย
ประมาณเจ็ดปี
ไม่ได้รีดน้ำเชื้อแล้ว
ตอนนี้น้ำเชื้อมัน ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อืม
มีน้ำเชื้อเหลืออยู่ สองพันกว่าหลอด ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ขายแล้วหยุดแล้ว
ไม่ขายแล้ว ครับ ครับ
ถ้าขายก็ราคาพิเศษหน่อย
อ่า พี่น้องดูแข้งดูขานะครับ โอ้โหหนังนี่ย่นไปยนข้อเท้าอ่ะ
ลูก ลูกได้แกรนด์แชมป์ที่สุรินทร์มาแล้ว
ครับ โอ้โหดูครับ ดูทอมมี่ ใหญ่มากพี่น้อง ตอนตอนทำน้ำเชื้อเห็นบอกว่าน้ำหนักเป็นตันกว่าเลยนะครับ
ตันตันหนึ่งร้อยกิโล
ตันหนึ่งพี่น้อง นะฮะตอนนี้ก็ไม่ต่ำกว่าแปดเก้าร้อยมั้งครับเนี่ย
ก็ผมว่าเจ็ดแปดร้อยอ่ะแปดร้อยนะเราเนี้ย
ครับ ครับ ดูนะฮะ
เพราะเราเพราะเราปล่อยมาเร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 าไม่ได้บำรุงอะไรเลย
ครับ พี่น้องดู นี่คือ
อยู่ธรรมชาติ
เจ้าทอมมี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับเนี่ยฮะ ยังอยู่นะครับยังอยู่ที่พรชัย
แต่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 ยังขึ้นตัวเมียได้อยู่นะ
เนี่ยนะฮะ
อ่ายังขึ้นได้อยู่
โอ้โหแสดงว่า เลี้ยงดีสุขภาพดียังปีนตัวเมียยังเกาะตัวเมียได้อยู่นะครับอายุเจ็ดปี
เออยังยังยังเสียบได้อยู่
ครับพี่น้องที่ว่าซื้อวัวแก่วัวอายุเยอะแล้วกลัวจะ
โอ้ยพ่อวัวสิบปีอยู่ได้สบายสบาย
ครับกลัวจะขึ้นวัวไม่ได้กลัวจะมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยดู
ข้อสำคัญอย่าเลี้ยงให้อ้วน
ครับ
เนี่ยข้อสำคัญที่สุดอย่าเลี้ยงให้อ้วน
อืม คือถ้าพ่อวัวที่เราจะใช้ทับใช้คุมฝูงอย่าให้อ้วนมาก
อย่าให้อ้วนเลย
อ่า
ค่อนข้างจะเกรด สองสามอ่ะ
ครับครับ
สองสามเลยนะเกรด ระหว่าง น้ำหนักระหว่างส่วน ดัชนีก็ประมาณเบอร์สองเบอร์สาม
ครับ อืม
อย่าให้อ้วนถ้าอ้วนไม่ได้อ้วนเนี่ยอ้วนปัญหามันเยอะ
ครับ
หนึ่งขาไม่ดี
ครับ
สองกีบเสีย
อ่า
ทุกอย่าง แล้วน้ำหนักขึ้นวัวก็ขึ้นลำบาก
ครับ
ถ้าเราให้ผอมลงอย่างทอมมี่เนี่ยโดดป๊อปเลยล่ะ
อ๋อ นี่ผอมแล้วเหรอเนี่ย
ถ้าคุณจะบำรุงก็ ใช้พวกโทโนบำรุงบ้างอะไรบ้างเอดี ถ้าจะเลี้ยงวัวพ่อวัวนานๆเนี่ยคุณอย่าเลี้ยงให้อ้วน
ครับ
บ้านเราเลี้ยงพ่อวัวกันนะเหมือนกับ ตึก เดือนหนึ่งสองสามเดือน ทำกีบทีหนึ่งทำขาทีหนึ่ง น้ำหนักมันไม่ไหว คนนี้ของผมไม่เคยทำเลยเนี่ยไอ้ทอมมี่
ครับ
ตั้งแต่ไปอยู่กับสถานีผสมเทียมมา ทำกีบอยู่เรื่อยเลยละ พอมาอยู่กับผมเนี่ยห้าเดือนแล้วยังไม่เคยทำอะไรเลย
นั่นแหละครับพี่น้องครับทอมมี่นะฮะ พ่อพันธุ์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับ ฟาร์มนี้เลยนะครับ คนรู้จักจ่าหมายก็เพราะทอมมี่เนี่ยหลายรายหลาย หลายคนเลยพี่น้องแล้วก็นี่คือเป็น ฝูงแม่บล็อกบีฟมาสเตอร์นำเข้าของที่นี่นะครับเนี่ยฮะที่ใช้เจ้าทอมมี่
ทอมมี่เป็นวัวเกรดเอนะ
คุมฝูงอยู่ ครับผมเนี่ยฮะ
จากฟาร์มลิซซี่เลย
ครับแล้วก็
มี record
วัวที่นี่ก็มีอีกไม่รู้กี่ร้อยเป็นพันนะครับนะฮะสนใจ อยากจะเข้ามาเยี่ยมมาชม พรชัยฟาร์ม ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับมาขอความรู้แน่นอนพี่น้องได้ความรู้แน่นอนเพราะว่า อย่างที่ได้รู้กันก็คือจ่าหมายเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องวัวเนี่ยเยอะมากนะครับนั่งคุยกับผมเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงรับรองว่าคำพูดไม่ซ้ำกันเลยถ้าเป็นเรื่องวัวพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอยากจะมาขอซื้อขอแบ่งตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะฮะเข้ามาแล้วถูกใจตัวนี้เข้ามาถูกใจตัวนั้นก็ลองมาคุยดูนะครับลองมาพูดคุยลองมาคุยดูมาเยี่ยมมาชมได้เลย เอาละครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ